ไม่ใช่เพลงให้ดาวมาม่าเดี๋ยวเอาข้าว มาม่า เป็นไงล่ะ มันมันชอบ น่าเป็นถึงแบบ
อ่า
เก่งมากเลย มีคนถือกล้องมาด้วย
ใช้ข้างมาเลย น้องไปไหนแล้วน้องไปไหนแล้ว น้องยิ้มล่ะ
เอาโน น้องไปไหน
อยู่นี่ละ
น้องมา
นี่ไงเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ผูกผูกกระโปรงให้มันอยู่
จ๋าดูหนูเล่นเป็นนะ
เออเรียกเป็นเรื่อง
แต่ให้ปลาสายโทรศัพท์
เดี๋ยวก็ปากแตกหรอก
ไม่ปลาแตกอยู่นะ ออกไป
ดูดูดูนี่ก่อนว่า
มาม่า
เข็มขัดเราดีไหม เข็มขัดเข็มขัดนี่นะ เดี๋ยวดูก่อนเว้ย
จ๋าดูนี่ก่อนนะมันไม่ล้มหรอก
โอ้โหล่มมันจะล่มไม่ใช่ล่มไม่ใช่ล่ม
ไม่ล้ม
พอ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 
ไม่ล้มหรอกมันมันไม่ได้เอียงนะแต่มันจะเลี้ยวยากนะ ออกไป จะเล่นเซิร์ฟสเก็ต เดี๋ยวทำให้
มาดูก่อนว่าเข็มขัดเรามันอยู่ดีดี
นอนนอนนอนดูนะ
ไปนั่งกินไปนั่งกินข้าวได้เวลากินข้าวแล้ว กินข้าวกับพี่อุ้ยไป
ยังไม่เสร็จ
มาดูนี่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 
ยังไม่เสร็จค่ะ
มาดูนี่มัน
ยังไม่
มาม่าลูก
มาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่
นะอันนี้หาอะไรกัน
เยอะเลยเยอะ
น่ารักอ่ะขอดูแล้ว
มาดูใกล้มาดูน้องใกล้ๆเลยนะ เห็นไหมมันยิ้มเห็นไหมมันยิ้ม